วันนี้สวัสดีครับมาว่าด้วยนะครับเครื่องขูดมะพร้าวทั่วไปในท้องตลาดนะครับที่มีใช้กันแต่ตัวนี้ผม ซื้อมาจำลองนะครับซื้อมอเตอร์ที่ใช้งานทั่วไปในท้องตลาดนะครับที่ใช้งานกันอยู่ทั่วไป เอามาจำลองนะครับเพื่อให้หลายท่านได้รู้นะครับถ้าใครซื้อเพลาจากผมไปใส่นะครับยึดจับนี่เลยนะครับใช้ประแจเบอร์สิบหรือของผมจะเป็นไขควงก็ได้นะใช้ได้สองอย่าง แล้วหัวของผมจะแบบนี้นะครับสามารถถอดเองเปลี่ยนเองได้นะครับโดยใช้มือเปล่าๆนะครับไม่ต้องใช้ประแจเลย นะครับ เอาไปใส่ข้าวไปนะครับยึดแล้วก็ใช้ประแจขันนะครับ เสร็จ สามารถใช้งานได้แต่มันมีข้อแม้นะครับมันมีข้อตัวนี้ครับมอเตอร์ตัวนี้มันจะหมุนกลับด้านอยู่นะครับหลายท่านก็เขาเพราะการต่อการใช้งานบางท่านก็ถนัดไม่เหมือนกันนะครับมอเตอร์จะหมุนกลับด้านนะครับ หมุนตามเข็มนาฬิกานะครับถ้าหมุนตามเข็มนาฬิกามันจะใช้งานไม่ได้นะครับ เล็บมันจะไม่กินเนื้อมะพร้าวแล้วหัวมันจะหลุดนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านซื้อกับช่างพงนะครับเครื่องขูดเปล่าผมจะให้คำแนะนำนะครับสามารถ สลับสายตรงนี้ได้นะครับต่อสายเปลี่ยนสายสลับสายแล้วมอเตอร์ของท่านก็จะหมุนถูกด้านนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับให้คำปรึกษาตลอดนะครับมีวิธีแนะนำนะครับ มอเตอร์ของท่านหมุนยังไงไม่ถูกหมุนกลับด้านยังไงไม่ถูก เนี่ยครับมันมีเปลี่ยนตัวนี้แล้วก็สลับสายนะครับสายเนี่ยครับที่มันมีสีแดงๆสีขาวๆสีดำๆเนี่ยครับสามารถสลับสายแล้วมอเตอร์ของท่านสามารถหมุนได้ถูกทางนะครับใครสนใจ สอบถามเข้ามาได้นะครับซื้อไปแล้วท่านต้องใช้งานได้จริงนะครับผมทดลองแล้วผมรู้มาแล้วทุกอย่างนะครับผมเป็นช่างผมต้องรู้ว่า มอเตอร์ของท่านสามารถใช้งานได้ไม่ได้นะครับแล้วติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม